มามามาต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ รอบนี้ขอเข้าโซนอีกรอบแล้วกัน ตามมาตามมาตามมา วู้ โอ้เข้าโค้งอย่างสวยอ่ะดูดิ อ๋อ จบไป นะครับไม่รอนะ ไม่รอนะบอกไว้ก่อน หมับเข้าให้ อ๋อบ้าไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือวิธีวิธีเล่นด่านนี้นะ ก็ ดูตามแล้วทำได้เลย มันก็จะมีจุดที่ต้องผ่อนกับต้องเร่ง ตามนี้เลย